สวัสดีค่ะนักเรียน ครูชื่อนางสาว saowaluck sangchawee ชื่อเล่นชื่อกระต่าย ครูสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์ เรื่องเศรษฐกิจสมัยอยุธยา กรุงศรีอยุธยานั้นมีระบบเศรษฐกิจแบบพึ่งตนเอง และสามารถยังชีพได้ เพราะมีพื้นที่อุดมสมบูรณ์ มีทรัพยากรธรรมชาติจำนวนมาก ประชาชนจึงไม่ต้องดิ้นรนในการยังชีพ นอกจากนี้ที่ตั้งของกรุงศรีอยุธยานั้นยังเอื้ออำนวยต่อการค้า ด้วยเหตุนี้เอง กรุงศรีอยุธยาจึงมีความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ ซึ่งมีส่วนทำให้กรุงศรีอยุธยาเป็นอาณาจักรที่มีความมั่งคั่งในเวลาต่อมาแต่เพราะการค้าสมัยของอยุธยาเป็นการค้าแบบผูกขาดของราชสำนัก ประชาชนจึงยังไม่มีบทบาททางเศรษฐกิจ ต่อมานะคะ เราจะมาดูในด้านของการเกษตร การเกษตรสมัยอยุธยาเป็นแบบยังชีพ ราษฎรทำนาเพื่อให้เพียงพอสำหรับเป็นอาหารภายในครัวเรือน ไม่ใช่ผลิตเพื่อนำไปขาย รวมทั้งยังมีการเลี้ยงสัตว์และปลูกพืชสวนและพืชไร่อีกด้วยนะคะ ในด้านของการเลี้ยงสัตว์ก็จะมีการเลี้ยงโคและกระบือค่ะ ในส่วนของการปลูกพืชสวนและพืชไร่นะคะ ก็จะปลูกเช่น มะพร้าว ถั่ว ข้าว และอ้อยค่ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของด้านการค้านะคะ ด้านการค้าจะแบ่งเป็นสองประเภทนะคะ หนึ่ง การค้าภายใน และ สอง การค้ากับต่างประเทศ เรามาดูการค้าภายในกันก่อนนะคะ การค้าภายในในสมัยอยุธยานี้ ส่วนใหญ่เป็นการค้าที่ชาวบ้านนำผลผลิตที่เป็นส่วนเกินจากการบริโภคและของป่าหายาก มาแลกเปลี่ยนซื้อขายกันตามตลาดหรือย่านการค้านั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น น้ำผึ้ง เขาสัตว์ หนังสัตว์ และไม้หอมเป็นต้นค่ะ เอ๊ะ และนักเรียนรู้หรือเปล่าคะ ว่าเงินในสมัยอยุธยาเนี่ยเขาเรียกกันว่าอะไร แต่ถ้าไม่รู้เดี๋ยวครูจะบอกให้นะคะ เงินที่ใช้กันในสมัยอยุธยาเขาเรียกกันว่าเงินพดด้วงค่ะ เงินพดด้วงเป็นเงินตราโบราณของไทย เริ่มมีการใช้กันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย และในสมัยกรุงศรีอยุธยานี้ เงินพดด้วงจะต้องมีตราประทับสองดวงด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง ตราประจำแผ่นดิน และ สอง ตราประจำราชการ จึงจะนำมาใช้จ่ายได้ค่ะ ต่อมาจะเป็นในด้านการค้ากับต่างประเทศนะคะ การค้าขายกับต่างประเทศ เป็นการค้าแบบผูกขาดโดยราชสำนัก มีกรมพระคลังหรือกรมท่าทำหน้าที่ดูแลค้าขายกับต่างประเทศ ทั้งการขายสินค้าให้กับพ่อค้าชาวตะวันตก และการแต่งสำเภาหลวงไปค้าขายกับประเทศจีน นอกจากนี้พระคลังสินค้ายังทำหน้าที่เป็นผู้กำหนดราคาของสินค้า และรับซื้อสินค้าจากพ่อค้าชาวต่างชาติ เพื่อมาใช้ในราชสำนัก และนำมาค้าขายให้แก่ราษฎรค่ะ ต่อมาเราจะมาดูสินค้านำเข้าในสมัยกรุงศรีอยุธยากันนะคะ สินค้านำเข้าในสมัยกรุงศรีอยุธยาได้แก่ ปืน ไหมดิบ เครื่องถ้วยชาม และทองแดงแท่งเป็นต้นค่ะ ต่อมาเราจะมาดูสินค้าส่งออกในสมัยกรุงศรีอยุธยากันนะคะ สินค้าส่งออกในสมัยกรุงศรีอยุธยาได้แก่ ข้าว ไม้ฝาง นอแรด พริกไทย ดีบุก งาช้าง หนังสัตว์ เครื่องเทศ ทองคำ และกฤษณาค่ะ และนักเรียนรู้หรือไม่คะว่ากฤษณานั้นน่ะคืออะไร ถ้าไม่รู้เดี๋ยวครูจะบอกนะคะ กฤษณาเป็นต้นไม้ยืนต้นขนาดกลางชนิดหนึ่ง เมื่อต้นไม้ได้เกิดบาดแผล เนื้อไม้ที่มีสีขาวจะกลายเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำ ซึ่งเรียกว่าเกิดกฤษณา ซึ่งกฤษณาที่เกิดขึ้นสามารถกลั่นเป็นน้ำมันหอม และนำไปทำผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ เช่น น้ำหอมหรือเครื่องสำอางค่ะ อย่างที่ครูได้พูดไปในข้างต้นนะคะ การติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ จะมีกรมท่าเป็นผู้ดูแล ซึ่งกรมท่านี้จะแบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะ คือกรมท่าซ้ายและกรมท่าขวาค่ะ เราจะมาดูที่กรมท่าซ้ายกันก่อนนะคะ กรมท่าซ้ายดูแลการติดต่อค้าขายกับประเทศจีน และประเทศทางตะวันออก รวมถึงฮอลันดาและฝรั่งเศสในเวลาต่อมา ภาษาที่ใช้ในกรมท่าซ้ายคือภาษาจีนค่ะ ส่วนกรมท่าขวา กรมท่าขวาดูแลการติดต่อค้าขายกับชาวแขก ทั้งอินเดีย อาหรับ ชวา มาลายู ในหมู่เกาะอินโดนีเซีย ตลอดจนโปรตุเกส อังกฤษ ภาษาที่ใช้ในกรมท่าขวาคือ ภาษามาลายูค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้บทเรียนของเรามีเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำใบงานอะไรเอ่ยอยุธยาที่ครูได้ส่งเข้าไปในกลุ่มนะคะ ใครที่สามารถปริ้นได้สามารถปริ้นออกมาทำได้เลยค่ะ ส่วนใครที่ไม่สามารถปริ้นออกมาทำได้ ให้นักเรียนทำใส่ในสมุดนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ